สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการ ใช้เครื่องรับเหรียญนะครับ แล้วก็ ใช้ พี แอล ซี board นะครับในการควบคุมเครื่องหยอดเหรียญเครื่องรับเหรียญนะครับ แล้วก็ จะแสดงตัวเลขที่เราหยอดลงไปด้วยนะครับ หลักการมีอย่างนี้ครับก็คือเอ่อเราจะใช้ชุดเดิมนะเราจะใช้ชุดเดิมจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเหรียญแม่แบบของเราจะเป็นเหรียญบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ทุกอย่าง wiring เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็น Modbus Protocol นะครับที่เป็นพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ แล้วก็ใช้ตัว เซเว่น segment แอล อี ดี นะครับ ให้เป็น slave หนึ่งนะครับ ไอ ดี หนึ่งนะครับแล้วก็ต่อต่อตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับหลักการก็คือ เรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราหยอดเหรียญเข้าไปนะครับหยอดเหรียญบาทเข้าไปปุ๊บแล้วมันรับเข้ามาเนี่ยเราจะไปเก็บไว้ ดี ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันรับเข้ามาปุ๊บเนี่ยตัวเลขมันจะแสดงที่ ดี ศูนย์ ถูกต้องไหมอ่า เราจะเอา ดี ศูนย์ เนี่ยนะครับค่าที่อยู่ใน ดี ศูนย์ เนี่ยเอามาโชว์ ใน display ตัวนี้นะครับ หลักการโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมเดิมนะครับโปรแกรมเดิมในเรื่องของ ในเรื่องของการคำนวณต่างๆนะครับแต่เพิ่มเติมเข้าไปก็คือเรื่องของ Modbus นะครับ Modbus Protocol นะครับที่ใช้พอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับตรงนี้ เราก็จะเซตค่าค่าค่าที่เราใช้พอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าถ้าท่านใดไม่รู้ว่าเซตยังไงนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปเรื่องของ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับพอร์ตโปรโตคอลนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว request นะครับเป็นตัว request เอ็ม แปดหนึ่งสองสอง เนี่ยนะครับเป็น request นะครับ request ผมจะให้ผมจะให้มัน request ทุกๆเอ่อสิบ millisec นะครับอ่าสิบ millisec ปุ๊บผมก็จะทำการ request นะครับสิบ millisec ปุ๊บ request เข้าไปพอ request เข้าไปมันก็ส่งตัวนี้จะเป็น write นะครับ write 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 ข้อมูลไปที่ เอช หนึ่ง ก็คือตัว slave หนึ่ง นะครับ ฟังก์ชัน ศูนย์หก ก็คือเขียนนะครับ เอช ศูนย์ ก็คือ address ที่ศูนย์นะครับแล้วก็เห็นไหมครับตรงนี้คือค่า d เนี่ย ดี ศูนย์ นะครับก็คือเราจะเอาค่า ดี ศูนย์ เนี่ยใส่ลงไปที่ address ที่ศูนย์นะครับ address ที่ศูนย์ก็คือการแสดงหน้าจอนะครับ เอช หนึ่ง ก็คือ channel ที่หนึ่งที่เป็น port อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ เขียนแค่นี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับเรื่องของ ทดสอบแล้วก็เรื่องของการ เขียนโปรแกรมกันครับ ครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็น เซเว่น segment นะครับ ที่เป็นจอ Display นะครับ ผ่านพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับมาเชื่อมต่อพอร์ตตัวนี้นะครับ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ แล้วก็เราใช้คำสั่งที่เป็น write นะครับ inverter นะครับ inverter write write ข้อมูลมันลงไปนะครับ ข้อมูลก็คือเราจะเก็บเราจะหย่อนเหรียญเข้าไปในนี้นะครับ แล้วเก็บค่าไว้ใน ดี ศูนย์ และเอา ดี ศูนย์ นะครับมาโชว์ในนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูนะครับ อันนี้เหรียญบาทนะครับ โทษทีเหรียญบาท อันนี้คือเหรียญบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญบาทเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อ่า ตอนนี้มันก็โชว์หนึ่งบาทแล้วนะ สองบาทนะครับ สามบาท สี่บาทนะครับ อ่า สมมุติว่าถ้าผมเอาเหรียญสิบใส่เข้าไป นี่คือเหรียญสิบนะ นะครับ เดี๋ยวผมเอาเหรียญสิบใส่เข้าไป อ่า มันไม่ได้นะครับ อ่า มันไม่นับ ก็ต้อง reject ออกนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สี่บาทนะครับ ประมาณนี้เลย สี่ บาท เดี๋ยวเราเอ่อไป เขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ลอง simulation ดูนะครับ เดี๋ยวผมในโปรแกรมเดี๋ยวผมจะ reset ให้ไปเป็นศูนย์บาทเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เขียนโปรแกรมตาม ตามที่เราเขียนไว้นะครับ ตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ อันนี้คือโปรแกรมเก่านะครับ ส่วนโปรแกรมใหม่ก็คือเรื่องของตัวนี้นะครับ เรื่องของ Modbus Protocol นะครับ ที่เชื่อมต่อติดต่อสื่อสารด้วย อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ พอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า ตัวนี้ก็จะเพิ่มเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะกระพริบทุก หนึ่งวิเดี๋ยวผมปรับให้เป็นกระพริบทุกหนึ่ง ศูนย์จุดก็คือสิบเอ่อหนึ่งร้อย millisec แล้วกันนะครับ สิบสอง นะครับ โอเค แล้วเราก็ compile นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดลงไปนะครับ ดาวน์โหลดลงไป โอเคครับ execute ตอนนี้ผมเปิดเปิด run อยู่นะครับ มันก็เลยทำงาน โอเค ปิดนะครับ close นะครับ close โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะไป monitoring นะครับ ระหว่างที่รอ monitoring นะครับ อ่าเราก็ดูก่อนนะ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ทุกอย่างก็มาสตาร์ทที่ศูนย์นะครับ เมื่อกี้เราทดทดสอบกันดูแล้ว มันขึ้นสี่ สี่บาทนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราลองเอ่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่นะครับ ใส่ ตอนนี้จะเห็นว่า ทุกๆนะครับ ทุกๆเอ่อหนึ่งร้อย millisec คือ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ มันจะทำการเขียนข้อมูลลงไปนะครับ ข้อมูล ดี ศูนย์ ยังเป็นศูนย์บาทอยู่ มันเลยโชว์ศูนย์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่ใส่เหรียญบาทเข้าไปนะครับ หนึ่งบาท สองบาท สามบาทนะครับ เอาสักสามบาทพอก่อนนะครับสามบาทนะ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ลองนะครับ ลองไปกด กดให้ตัว ตัวนี้นะครับ กดให้ตัวลมทำงานนะครับ ผม Shift Enter นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า เนี่ยมอเตอร์ตัวปั๊มผมก็ทำงานแล้วเนอะปั๊มผมก็ทำงานนะครับ ตอนนี้มันก็จะทำงานครบละลดลงเหลือสองบาทแล้วนะครับ ตอนนี้ ลดลงเหลือสองบาทปุ๊บ นะครับเห็นไหมครับเราก็จะบอกว่าสิบวิหนึ่งบาทนะครับอ่าตอนนี้เหลือหนึ่งบาทแล้วนะครับ เหลือหนึ่งบาท หนึ่งบาทแล้วเนอะอ่าแล้วก็ หมดแล้วครับหมดเห็นไหมครับไฟก็ดับด้วยนะครับอ่าปั๊มลมก็หยุดการทำงานนะครับเพราะว่าตังหมดแล้วนะครับ อ่าถึงแม้ว่าเราจะกดค้างไว้อยู่มันก็ไม่ทำงานเพราะตังหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ เคลียร์ค่านะครับไปกดเคลียร์เคลียร์ค่านะครับจริงๆไม่ต้องเคลียร์ก็ได้เราเริ่มกดใหม่ได้เลยนะ นะครับประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมลองใส่เข้าไปอีกสักบาทหนึ่งนะครับ สักบาท สักสองบาทก็ได้อ่าใส่ไปสักสองบาทนะ แล้วเดี๋ยวเราลองเอ่อ ลองดูนะกดฟึบโอเค ครับเอาสักให้มันเหลือสักอันนี้สามวิสี่วิห้าวิหกวิเจ็ดวิแปดวิเก้าวิสิบวิปุ๊บมันก็จะเหลือบาทหนึ่งนะครับโอเค ผมก็หยุดนะครับ ถึงแม้หยุดตอนนี้มันก็ยังเหลืออยู่อีกประมาณตอนนี้ห้าวิแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกประมาณห้าวินะครับ ห้าวินะครับซึ่งในบาทหนึ่งเราก็ยังใช้งานได้อีกห้าวินาทีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ตรงส่วนนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะพอเป็นแนวทางนะครับในงานเอาไปในการเอาไปประยุกต์ใช้นะครับประยุกต์ใช้งานของเราได้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับก็จะเพิ่มความซับซ้อนมันมากขึ้นนะครับเพราะว่ายิ่งซับซ้อนเท่าไหร่นะครับโปรแกรมก็จะมีความยากนะครับแล้วก็เราจะต้องทำการแก้ไขบั๊กไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ